สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการพิเศษในวันนี้ครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่สำคัญและเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับชีวิตประจำวันของพวกเรา นั่นคือ หลักการและเหตุผลที่สนับสนุนการปฏิบัติธรรมสำหรับผู้ครองเรือนครับ ในยุคสมัยที่ชีวิตเต็มไปด้วยความเร่งรีบ ความเครียด และความวุ่นวาย หลายท่านอาจจะเคยไปวัดปฏิบัติธรรมชั่วคราว หรือสนใจในหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา แต่ก็สงสัยว่าในฐานะที่เราเป็นผู้ครองเรือน เป็นคฤหัสถ์ฆราวาสที่ต้องทำงาน ต้องดูแลครอบครัว และมีภาระหน้าที่มากมาย เราจะสามารถนำหลักธรรมเหล่านั้นมาปรับใช้ในชีวิตจริงได้อย่างไร และการปฏิบัติธรรมนั้น มีวัตถุประสงค์และผลลัพธ์อะไรบ้าง ที่จะช่วยให้ชีวิตของเราสงบสุข และเจริญก้าวหน้าทางจิตใจได้ วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมกันครับ ก่อนอื่นเลย ขอเชิญชวนท่านผู้ฟังทุกท่านมาร่วมกันทำความเข้าใจพื้นฐานของชีวิตที่เรากำลังดำเนินอยู่ครับ โลกที่เราอาศัยอยู่นี้เป็นเพียงชั่วคราว เปรียบเหมือนเรามาอยู่โรงแรมเท่านั้น เราไม่ได้ยึดถือว่าโรงแรมเป็นของเรา โรงแรมให้เราพักชั่วคราว เมื่อหมดเวลาเราก็ต้องไปจากโรงแรมนี้ โลกนี้ก็เช่นกัน เมื่อถึงเวลาทุกคนก็ต้องทอดทิ้งทุกสิ่งไปทั้งหมด เอาอะไรติดตัวไปไม่ได้ ดังนั้นไม่ควรยึดถือจริงจังอะไรนักหนา เพราะเรามาอยู่ในโลกนี้ชั่วคราว โลกที่เราอาศัยอยู่นี้ไม่ได้อยู่นิ่งๆ แต่เคลื่อนไหวตลอดเวลา หมุนอยู่ตลอดเวลา เราอยู่กับสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ถาวร ทุกสิ่งบนโลกนี้เปรียบเสมือนเศษผงที่เราอาศัยชั่วคราวเท่านั้น แม้แต่ร่างกายของเราก็ชั่วคราว ไม่ควรกังวลหรือกลุ้มใจเมื่อร่างกายพิการหรือบกพร่อง เพราะสุดท้ายแล้วก็ต้องเน่าเปื่อยหมดไปเมื่อตาย การเข้าใจและยอมรับความจริงนี้เป็นพื้นฐานสำคัญของการปฏิบัติธรรมครับ วัตถุประสงค์และหลักการสำคัญประการแรกของการปฏิบัติธรรมสำหรับผู้ครองเรือนคือ การนำกรรมฐานกลับบ้านสู่ชีวิตประจำวัน เมื่อท่านทั้งหลายซึ่งเป็นผู้ครองเรือนได้สละเวลามาอยู่วัดปฏิบัติธรรมชั่วคราว สิ่งสำคัญคือเมื่อกลับไปสู่เหย้าเรือน สู่ครอบครัว สู่สังคม สู่หน้าที่การงานแล้ว เราควรเอากรรมฐานติดตัวกลับไปด้วย การทำเช่นนี้จะช่วยให้ชีวิตของเราอยู่ร่มเย็นเป็นสุข และสามารถสะสมสติ สมาธิ ปัญญาไปได้ทุกวันทำให้จิตใจมีความก้าวหน้ายิ่งขึ้น การเจริญสติสามารถทำได้ทุกเวลาทุกสถานที่ หรือที่เรียกว่าอากาลิโก คือปฏิบัติและให้ผลได้ไม่จำกัดกาล ไม่ว่าเราจะอยู่ในอิริยาบถใด เช่น ยืน เดิน นั่ง นอน หรือทำกิจกรรมใด ๆ ก็ตาม เช่น การพูด การฟัง การคิด การกระทำทางกาย วาจา ใจ หรือแม้แต่การเดินทาง ก็สามารถฝึกเจริญสติควบคู่กันไปได้ สภาวะธรรมต่างๆ เช่น ความรู้สึกเย็น ร้อน อ่อน แข็ง หย่อน ตึง ก็ยังมีอยู่ไม่ว่าจะอยู่ที่วัด ที่บ้าน หรือที่ทำงาน ความสบายกาย ความไม่สบายกาย ความสบายใจ ความไม่สบายใจ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นที่ตั้งของสติ การเจริญสติคือการเข้าไประลึกรู้กับสิ่งเหล่านี้ เข้าไประลึกรู้ความรู้สึกที่สบายหรือไม่สบาย แม้กระทั่งการเห็น ได้ยิน รู้กลิ่น รู้รส รู้สึกสัมผัสทางกาย หรือความคิดนึกต่างๆ ก็เป็นอารมณ์ของสติ เป็นที่ตั้งของสติที่เราต้องหมั่นฝึกฝนอบรมการระลึกรู้อยู่บ่อยๆ เนืองๆ ผลลัพธ์ที่ได้จากการนำสติมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันนั้นมีหลากหลาย สติช่วยปรับปรุงจิตใจและการกระทำ เมื่อเราพูดเราสามารถรู้สึกตัวในขณะที่พูดได้ การเจริญสติจะทำให้เราพูดได้อย่างถูกต้อง คำพูดที่ออกมาจากจิตใจที่มีสติจะเป็นคำพูดที่ดี และเมื่อใดที่เราพูดด้วยใจที่เกิดโลภ โกรธ หลง สติก็จะเข้าไปรับรู้ด้วยความปล่อยวาง รู้ด้วยความวางเฉย ทำให้จิตใจที่ขุ่นมัวด้วยกิเลสเหล่านี้ คลี่คลายลง และกลับคืนสู่สภาพผ่องใสเป็นปกติได้เอง สติช่วยลดความเครียดและความวุ่นวายในจิตใจ การมีสติสัมปชัญญะเป็นตัวคอยควบคุมปรับผ่อนอยู่เสมอ หากขาดสติ เราจะคิดมาก ฟังมาก เครียดมาก และวุ่นวายมาก ซึ่งจะทำให้เกิดทุกข์แก่บุคคลนั่นเอง สติเปรียบเสมือนน้ำหล่อเลี้ยงเครื่องยนต์ในรถยนต์ ที่ช่วยให้ความร้อนที่เกิดจากการจุดระเบิดคลายตัว หากขาดน้ำหล่อเลี้ยง เครื่องยนต์ก็จะร้อนเกินไป และรถก็จะน็อกไปต่อไม่ได้ ชีวิตและร่างกายของคนเราก็เช่นกัน ถ้าปล่อยให้มันวุ่นวายมาก มันจะไปไม่ไหว จะไปไม่รอด สมองที่เครียดมากๆ อาจทำให้เป็นโรคประสาท เสียสติ หรืออย่างน้อยก็นอนไม่หลับ อยู่ด้วยความทุกข์ทรมาน วุ่นวายใจและเครียด และที่สำคัญคือการงานก็จะไม่มีประสิทธิภาพ การทำงานที่มีประสิทธิภาพและประณีตขึ้น คนที่จิตใจเครียดและวุ่นวายจะทำงานได้ไม่ดี ขาดความละเอียดประณีต ขาดความสุขุมรอบคอบ แต่คนที่จิตใจดีและสงบระงับ จะทำงานได้อย่างประณีต แยบยล ฉลาด และทำได้สมบูรณ์แบบมากกว่าปกติ คนที่จิตใจสงบระงับจะทำงานแบบไม่เห็นแก่ตัว เมื่อไม่เห็นแก่ตัวก็จะทำอะไรได้มาก เพราะมุ่งสาระและประโยชน์ และจะทำงานอย่างมีความสุข ทำด้วยความพึงพอใจ การทำตัวเองให้มีความสุขที่แท้จริง เราจะให้ความสุขกับผู้อื่นได้ เราเองต้องมีความสุขก่อน เหมือนที่เราจะให้ความรู้กับนักเรียน ถ้าเราเป็นครูก็ต้องมีความรู้ ถ้าเราไม่มีความรู้เราจะเอาความรู้ไปให้นักเรียนได้อย่างไร เช่นกัน ถ้าเราไม่มีความสุข แล้วเราจะเอาความสุขไปให้เขาได้อย่างไร มันก็จะเป็นการให้แบบหวังประโยชน์ ไม่ใช่ของแท้ ไม่ได้ให้อย่างจริงใจ ถ้าเรามีความสุขในตัวเอง มันจะล้นออกมาสู่คนอื่นได้ แล้วเราจะทำให้ตัวเองมีความสุขได้อย่างไร เราจะต้องทำใจของเราให้มีสติ สมาธิ ปัญญา เพื่อที่จะได้ลด ละ ปลด ปลง ลงวาง การวางในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเรางอมืองอเท้า หรือวางทิ้ง ไม่ทำอะไร ไม่สนใจอะไรเลย แต่การวางในที่นี้หมายถึง เรายังคงกระทำสิ่งนั้นอยู่ และทำอย่างไม่เป็นทุกข์ ทำอย่างปล่อยวาง คือรับรู้ดูสิ่งนั้นว่า มันก็แค่นั้น และถ้าเราปล่อยวางภายในของเราได้ เราก็จะปล่อยวางการงานอะไรต่างๆ ภายนอกได้ ไม่ว่าเราจะเกี่ยวข้องกับสิ่งใด ก็ปล่อยวางกับสิ่งนั้น การปล่อยวางในที่นี้ยังหมายถึงการเข้าใจและยอมรับว่า สิ่งเหล่านั้นมีอนิจจัง ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัย เราก็ยอมรับและไม่ทุกข์ เหมือนที่เรารู้ว่าชีวิตของเราต้องแก่ เจ็บ ตายเป็นธรรมดาอย่างนี้ ถึงรู้แล้วเราก็ยังต้องพยายามรักษาสุขภาพอนามัย แต่ถ้าสุดวิสัยมันจะตายก็ต้องตาย ถ้ายอมรับได้ก็จะไม่ทุกข์ เช่นเดียวกับญาติพี่น้องหรือบุคคลที่เป็นอันเป็นที่รัก เราก็รู้ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยง สักวันหนึ่งก็ต้องล้มหายตายจากพลัดพรากเป็นธรรมดา แต่ในระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดูแลเกื้อกูลกัน เมื่อสุดวิสัยก็ไม่ทุกข์ ทรัพย์สมบัติ ตำแหน่ง อำนาจ ชื่อเสียงก็เป็นของชั่วคราว ไม่ใช่ของถาวร ไม่ใช่ของเราโดยแท้ ทุกตำแหน่งก็ต้องมีตัวแทน มีการเปลี่ยนแปลง ถ้าเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้ เข้าใจกฎเกณฑ์ธรรมชาติของชีวิต รู้จักเตรียมใจ เราก็จะไม่ทุกข์ การสั่งสมบุญแม้ในยามวิกฤต และการหนีบาป แม้ในยามที่เราพิการ บกพร่องหรือเจ็บป่วย จนเดินไม่ได้ นอนอยู่บนเตียง เราก็ยังคิดได้ว่าเรายังมีสมองที่คิดได้ คิดเป็นบุญได้ ตั้งเจตนาสมาทานศีลก็จะได้บุญ หรือเจริญสติอยู่บนเตียงยิ่งดี เหมือนชีวิตของมัทธกุณฑลี เศรษฐีขี้เหนียวมีลูกชายชื่อมัทธกุณฑลี นายตุ้มหูเกลี้ยง เมื่อลูกป่วยดัก พ่อไม่ยอมพาลูกไปหาหมอด้วยกลัวเปลืองเงิน จนอาการทรุดหนัก เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาหน้าบ้าน มัทธกุณฑลีเห็นแสงรัศมีและพลิกตัวกลับมาเห็นพระพุทธเจ้า แม้จะยกมือไหว้ไม่ไหว แต่เขาก็น้อมใจ นอบน้อมสักการะพระพุทธเจ้า จิตที่น้อมบูชาศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าแค่นั้นทำให้เขาไปเกิดบนสวรรค์ เป็นเทพบุตร พร้อมด้วยทิพยสมบัติในวิมาน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราสามารถทำบุญได้เสมอ การทำบุญไม่ได้หมายถึงการควักเงินบริจาคเท่านั้น การให้ทานเป็นเพียง1 ใน 10ของการทำบุญ และในจำนวนการให้ทานนั้น ทานที่ไม่ต้องเสียทรัพย์ก็มี และเป็นบุญมากกว่าวัตถุทาน นั่นคือการให้อภัยทาน และการให้ธรรมะเป็นทาน พระพุทธเจ้าตรัสว่าการให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง การให้อภัยคือการไม่ถือสา ไม่ผูกเวร ไม่ผูกพยาบาทอาฆาต หากเรามีจิตผูกเวร ผูกพยาบาทไว้ มันจะไปสนองกันในชาติภพต่อไป เป็นคู่เวรคู่กรรมไม่จบสิ้น อย่างเช่นเรื่องของเมียหลวงเมียน้อย ที่ผูกพยาบาทอาฆาตกัน ข้ามภพข้ามชาติจนเป็นสัตว์เดรัจฉาน และสุดท้ายเป็นมนุษย์กับยักษินี แต่เมื่อยักษินีได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าจนได้ดวงตาเห็นธรรม ก็ละจากความพยาบาทอาฆาต เวรก็ระงับกันแค่นั้น ดังนั้นเมื่อเราประสบกับคนเบียดเบียน คนกลั่นแกล้ง คนใส่ร้าย เราก็ให้คิดว่าเรากำลังใช้หนี้กรรม อย่าไปพยาบาทอาฆาตหรือไปทำร้ายเขา เพราะมันจะกลับกันไปไม่จบสิ้น ทำใจว่าได้ปลดหนี้กันหมด เบาใจว่าได้ปลดหนี้ ได้หมดเวรหมดกรรม พระพุทธเจ้าทรงสอนวิธีหนีบาปไม่ให้ตามมาทันในชาตินี้
และชาติที่สองไว้3ประการ ดังนี้ 1. ตั้งใจว่าจะไม่ทำบาปชนิดนั้นอีกโดยเด็ดขาด เช่น หากเคยฆ่าสัตว์หรือลักขโมย ก็ตั้งใจว่าจะไม่ทำอีกต่อไป การตั้งใจอย่างเด็ดขาดนี้จะทำให้กรรมนั้นตามมาไม่ทัน 2. ทำกุศลอาจินกรรม หรือทำบุญเป็นประจำ บุญไม่ได้มีแค่การให้ทานเท่านั้น แต่มี10ประการ บุญกิริยาวัตถุ10 1. ทานใหม่ คือการให้ทาน 2. ศีลใหม่ คือการรักษาศีล 3. ภาวนาใหม่ คือการเจริญภาวนาเช่นการเจริญสติกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกกำหนดรู้อิริยาบถยืนเดินนั่งนอน บ่อยๆ เนืองๆ นี่เป็นบุญที่เกิดขึ้นเรียกว่าภาวนาใหม่ 4. อปัจจายนาใหม่ คือการอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ทรงคุณวุฒิวัยวุฒิชาติวุฒิ 5. เวยาวัจจใหม่ คือการขนขวายช่วยเหลือในกิจการที่ชอบที่ควร เช่น ช่วยงานวัด งานศาสนา งานสาธารณประโยชน์ 6. ปฏิทานาใหม่ คือการอุทิศส่วนกุศลให้ญาติที่ล่วงลับเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ต่างๆ 7. ปัตตานุโมทนาใหม่ คือการอนุโมทนาในกุศลความดีของผู้อื่น เห็นคนอื่นทำดีก็อนุโมทนาสาธุ การหัดเป็นคนอนุโมทนาจะเอาชนะความอิจฉาริษยา คนที่มีจิตใจอนุโมทนาพลอยยินดีจะมีอำนาจวาสนาในอนาคต บุญนี้เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไร เพียงอนุโมทนากับเขา 8. ธรรมสวนาใหม่ บุญที่เกิดจากการฟังธรรม 9. ธรรมเทศนาใหม่ บุญที่เกิดจากการแสดงธรรม 10. ทิฏฐิชุกรรมะ คือการทำความเห็นให้ตรง คือมีความเห็นตรงว่ากรรมมีจริง บุญมีจริง บาปมีจริง เชื่อว่าผลของกรรมมีจริง และสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน คนทำบุญก็เป็นเจ้าของบุญ คนทำบาปก็เป็นเจ้าของบาป เราเป็นทายาทของกรรมที่จะต้องรับมรดกของกรรมที่ทำไว้ ทั้งผลบุญและผลบาป เรามีกรรมเป็นที่พึ่งที่อาศัย การศึกษาและปฏิบัติธรรมมากๆ จะทำให้มีความเห็นที่ตรงขึ้น เป็นบุญที่เกิดขึ้น การทำกุศลเป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็น ทาน ศีล ภาวนา แผ่เมตตา อุทิศส่วนกุศล หรือไหว้พระสวดมนต์อยู่เนืองๆ จะช่วยให้บาปตามมาไม่ทัน 3. อย่าเก็บเอาบาปที่ทำไปแล้วมานึกมาคิดอีก ให้ตัดใจเสีย เมื่อมันจะคิดถึงอีกก็ไม่เอา มีสติปรับจิตปรับใจไม่ให้จิตเราจมอยู่กับการกระทำเดิมๆ กับสิ่งไม่ดีที่ผ่านมา เพราะมันจะไปเพิ่มกำลังบาปทำให้จิตเราเศร้าหมองทุกครั้งที่คิดถึงเรื่องบาป หากรู้สึกว่าใจจะไปคิดถึงเรื่องบาป ก็ให้มีสติ หาทางปรับจิตปรับใจ คนที่เจริญสติเป็นจะกำหนดดูจิต จิตก็จะหลุดจากสิ่งเหล่านั้น ถ้าเรายังกำหนดจิตไม่เก่ง ก็ให้เอาจิตไปสวดมนต์ ไปกำหนดลมหายใจ หรือหันเอาจิตไปพิจารณาธรรมอย่างอื่นเพื่อให้ใจมันเปลี่ยน วิธีหนีบาปทั้ง3ข้อนี้จะช่วยให้เรารอดปลอดภัยในชาตินี้ และชาติที่2ทำให้บาปที่ทำไว้เป็นอโหสิกรรมในชาตินี้และชาติที่2แต่บาปนั้นอาจจะตามไปในชาติที่3ที่4 500 600 พันหรือกี่ชาติก็ตาม ส่วนวิธีที่จะรอดในชาติที่3เป็นต้นไปจนกว่าจะบรรลุอรหันตผล หรือสิ้นอาสวะกิเลสดับขันธปรินิพพาน ต้องมีคุณสมบัติ 5 อย่างได้แก่ 1. ปฏิรูปเทสาวาโส ต้องไปเกิดในประเทศในถิ่นฐานที่ดี 2. ปุเพกตะปุญญาตา ต้องเป็นผู้ที่ได้สะสมบุญไว้ในอดีต 3. สัปปุริสังเสวะ ต้องไปคบสัตบุรุษคนดี 4. ธรรมสวนะ ต้องได้ไปฟังธรรมของสัตบุรุษ 5. อัตตสัมมาปณิธิ จะต้องตั้งตนเองในทางที่ชอบ คือมีกายสุจริต วาจาสุจริต มโนสุจริต สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราพ้นจากกรรมที่ทำไว้ จนกว่าจะถึงชาติใดชาติหนึ่งที่บรรลุอรหันตผล สรุปแล้วการปฏิบัติธรรมสำหรับผู้ครองเรือนไม่ได้หมายถึงการละทิ้งทางโลกไปทั้งหมด แต่เป็นการนำหลักกรรมฐานติดตัวกลับไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้ชีวิตร่มเย็นเป็นสุข สะสมสติ สมาธิ ปัญญาทำให้จิตใจมีความก้าวหน้า ช่วยให้การพูดและการกระทำดีขึ้น ลดความเครียดและความวุ่นวายในจิตใจ และทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพและปราณีตยิ่งขึ้น ที่สำคัญก็คือ ช่วยให้เราสามารถทำตัวเองให้มีความสุขที่แท้จริงได้ ด้วยการปล่อยวางสิ่งต่างๆ อย่างเข้าใจ และยอมรับความไม่เที่ยงของชีวิต รวมถึงการสั่งสมบุญ แม้ในยามวิกฤต และหนีบาปด้วยการตั้งใจละเว้นจากบาป การทำกุศลเป็นประจำ และการไม่ยึดติดกับบาปที่ทำไปแล้ว คุณสมบัติเหล่านี้จะนำพาเราไปสู่ความเจริญ และความสุขที่แท้จริงในทุกภพภูมิ ขอให้ทุกท่านภาคเพียรนำธรรมกรรมฐานไปประกอบการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา ขอความสุขความเจริญในธรรม จงมีแก่ทุกท่านเทอญ สำหรับท่านที่สนใจสามารถศึกษาและปฏิบัติธรรมเพิ่มเติมตามแนวทางที่กล่าวมา รวมทั้งสามารถเข้าร่วมการอบรมวิปัสสนากรรมฐาน ที่วัดมเหยงจัดขึ้น ซึ่งมีการจัดการเรียนการสอนพระปริยัติธรรม และการจัดอบรมวิปัสสนาตลอดทั้งปี รวมทั้งในวันสำคัญต่างๆ โดยมูลนิธิสุปฏิปันโนก็ให้การสนับสนุนกิจกรรมเหล่านี้ เพื่อส่งเสริมการปฏิบัติธรรม สืบสานการศึกษาพระปริยัติธรรม สร้างสรรค์กิจสาธารณกุศล และสนับสนุนการเผยแพร่ธรรมะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง สวัสดีครับ